สวัสดีครับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดทับไซทุกคนครับในวันนี้มาพบกับคุณครูต้อมปิตุพัฒน์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับเรื่องที่เรียนในวันนี้ครับเรื่อง ความขัดแย้งในครอบครัวอ่าความขัดแย้งก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับยิ่งเกิดกับคนในครอบครัวด้วยเนี่ย ยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุประสงค์นะครับจุดประสงค์ของ การเรียนรู้ในวันนี้ก่อนนะครับตรงนี้ยังไม่ต้องจดนะครับตรงนี้ยังไม่ต้องจดดูอย่างเดียวไปก่อนนะครับตรงไหนที่จะให้จดเดี๋ยวครูต้อมจะบอกนะครับ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่งครับ อธิบายสาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัว จุดประสงค์ข้อที่สองครับแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวได้ และจุดประสงค์ข้อที่สามครับเห็นประโยชน์ของการลดความขัดแย้งในครอบครัวนะครับนี่ก็คือจุดประสงค์ของเราในวันนี้นะครับ เอาละครับครูต้อมมีคำถามในใจนะครับสี่ข้อมาถามนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคำถามของครูต้อมแต่ละข้อเนี่ยมันตรงกับใจนักเรียนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ข้อหนึ่งครับ คำถามข้อที่หนึ่งครับ อยากอธิบายแต่ทำไมต้องหาว่าเถียง นักเรียนเคยมีปัญหานี้ไหมครับเมื่อเวลานักเรียนเนี่ย ทำความผิดหรือนักเรียนไม่ได้ทำความผิดก็แล้วแต่แต่ว่าโดนผู้ใหญ่ว่ากล่าวตักเตือนแล้วนักเรียนอยากจะอธิบายอ่ะแต่พอพูดออกไปแล้วผู้ใหญ่บอกเธอไม่ต้องเถียงเลยเงียบไปเดี๋ยวนี้ ครูต้องว่านักเรียนหลายๆคนต้องเคยเจอครับ นักเรียนครับมันเกิดอย่างนี้ครับนักเรียนมันเกิดขึ้นจากท่าทางน้ำเสียงปฏิกิริยา ของนักเรียนนะครับที่ นักเรียนแสดงออกมาในขณะที่ผู้ใหญ่กำลังว่ากล่าวตักเตือน นะครับ คืออย่างนี้ครับเวลานักเรียนทำความผิดหรือนักเรียนไม่ได้ทำความผิดก็แล้วแต่แล้วผู้ใหญ่ว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยนะครับ แล้วนักเรียนต้องการอธิบายเนี่ย นักเรียนมักจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ครับอ่าดูครูต้อมนะครับ หนูไม่ได้ทำอ่ะที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องอ่ะคานมาแล้วน้องก็มาโดนแก้วน้ำหนูหกหนูไม่ได้เป็นคนทำหกอ่านักเรียนอาจจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งปฏิกิริยาเหล่านี้เขาเรียกว่า ปฏิกิริยาที่ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเห็นว่าเรากำลังก้าวร้าวใส่เขาครับนักเรียนผู้ใหญ่เขาก็เลยหาว่าหนูเถียง หนูลองเปลี่ยนวิธีการนะครับแสดงความคิดเห็นของหนูนะเป็น ขอโทษนะคะคุณแม่เดี๋ยวหนูไม่ได้ทำหนูจะอธิบายว่าน้องอ่ะคานมาแล้วน้องก็มาโดนแก้วน้ำหนูหกแต่เดี๋ยวหนูจะเอาผ้ามาเช็ดให้นักเรียนลองเปลี่ยนปฏิกิริยาแล้วก็เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนท่าทางให้มันดูซอฟต์ลงให้มันดูสงบมากยิ่งขึ้นแล้วก็พูดเหตุผลที่มันเกิดขึ้นออกมานะครับผู้ใหญ่ที่เขาฟังอยู่เขาก็จะมองว่าหนูเนี่ยกำลังใช้เหตุผล นะครับไม่ได้ใช้อารมณ์เขาก็จะรับฟังว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ นะครับแต่ถ้าหนูใช้ท่าทางที่ก้าวร้าวใช้น้ำเสียงที่ไม่เหมาะสม เขาก็จะมองว่าหนูว่าเถียงนะครับหนูลองปรับใช้ดูนะครับ ต่อมาครับ ก็ถ้าบอกความจริงก็โดนดุอ่า บางสิ่งบางอย่างที่เราทำพลาดไปนะครับแต่เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราบอกผู้ปกครองไปเนี่ย โดนดุแน่นอนนะครับแต่นักเรียนครับ นักเรียนตอนนี้อายุประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองเท่ากับว่านักเรียนเนี่ย มี วุฒิภาวะหรือนักเรียนเนี่ยอยู่บนโลกนี้มาประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองปี แต่ผู้ปกครองของนักเรียนเนี่ยนะครับมีประสบการณ์ที่อยู่บนโลกใบนี้มาสามสิบ สี่สิบปี เขาย่อมรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนบอกความจริงไปนักเรียนอาจจะโดนดุวันนี้ แต่เขาผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะช่วยแก้ปัญหาให้นักเรียนได้ โดยปัญหานั้นอาจจะจบในวันนี้เลยก็ได้ หรือที่คุณต้อมเรียกว่าเจ็บแต่จบ คือบอกความจริงไปโดนดุก็จริงครับแต่ปัญหาจบผู้ปกครองช่วยแก้ปัญหาให้นักเรียนได้ แต่ถ้านักเรียนไม่บอกความจริงหรือโกหกแล้ว เก็บปัญหานั้นเพื่อแก้ปัญหาเองอาจจะแก้ปัญหาแล้วไม่จบก็ได้หรือ อาจจะไม่ได้ถูกแก้ปัญหาเลยจนในวันหนึ่งปัญหานั้นมันก็จะระเบิดออกมา กลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าให้ครูต้อมแนะนำนะครับ นักเรียนพูดความจริงไปเลย นะครับเจ็บแต่จบดีกว่าอาจจะโดนว่ากล่าวตักเตือนแต่ยังไงผู้ปกครองก็จะมาช่วยเราแก้ปัญหา นะครับเพราะเขาเนี่ย มีประสบการณ์มากกว่าเราเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าปัญหาแบบนี้ต้องแก้ยังไงเจ็บแต่จบดีกว่าเชื่อครูต้อมบอกความจริงไปเถอะครับ ต่อมาครับ ซื้อขนมมาก็อยากกินทำไมต้องแบ่งเอ้ยอันนี้ก็เคยเจอโดยเฉพาะนักเรียนที่มีน้องเล็ก อ่าถ้าใครมีน้องเล็กจะรู้เลยว่าคำคำนี้มันทิ่มแทงหัวใจเราเหลือเกิน นะครับเราซื้อขนมมาเราอยากกินแต่พ่อแม่บอกแบ่งให้น้องกินด้วยนะลูกแบ่งให้น้องก่อนให้น้องกินก่อน หรือบางครั้งแม่บอกให้น้องกินน้องกินหมดเลยแล้วแม่ก็บอกว่า เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่แล้วแม่ก็ลืมเราก็อดกินไปเลยเราไม่ได้กินอีกเลยถูกต้องไหมครับนักเรียนครับ ทำไมผู้ใหญ่ถึงชอบสอนให้เราแบ่งขนมน้องหรือแบ่งขนมเพื่อนๆครับ เพราะว่า เราอยู่ในสังคมใช่ไหมครับมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราอยู่ในสังคมเนี่ย ไม่ได้มีเพียงเราคนเดียวมีคนอื่นอีกมากมายเราต้องรู้จักแบ่งปันเราต้องรู้จัก ให้คนอื่นเราต้องรู้จักให้ นะครับถ้าทุกคนบนโลกนี้นะครับ เห็นแก่ตัวไม่แบ่งปันไม่รู้จักให้มีอะไรฉันจะใช้ของฉันคนเดียว นะครับโลกนี้มันไม่เกิดความสงบสุขแน่นอนที่โลกนี้เกิดความสงบสุขที่โลกนี้อยู่ในสังคมแบบนี้ที่มันเป็นแบบนี้ได้เพราะว่าทุกคนรู้จักการแบ่งปันทุกคนรู้จักการให้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แม่บอกให้แบ่งขนมน้องมันเป็นพื้นฐานของการสอนให้เรารู้จักการแบ่งปันรู้จักการให้รู้จักความมีน้ำใจซึ่งกันและกัน เริ่มจากคนในครอบครัวเริ่มจากน้องเริ่มจากพื้นฐานในครอบครัวแล้วมันเราจะติดนิสัยแบบนี้ ออกไปสู่สังคมภายนอกทำให้สังคมนั้นมีความสุขมีความสงบสุข ครูต้อมมีเคล็ดลับนะครับเวลาที่ผู้ปกครองบอกให้แบ่งขนม หนูจะทำยังไง ถ้าหนูให้ขนมน้องไปทั้งถุง หนูจะไม่ได้ขนมถุงนั้นกลับมาอีกเลยเพราะน้องจะเอาไปกินแล้วน้องก็จะหวงมากน้องไม่ให้หรอกไม่เอาหนูจะกินน้องจะหวงถึงแม้น้องจะกินไม่หมดแต่น้องก็หวงหนูก็จะไม่ได้กินอีกเลย นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ ถ้าแม่บอกให้หนูแบ่งขนมนะครับหนูก็ไปเอาถ้วยมาหนึ่งใบแล้วก็แบ่งขนมให้น้องแล้วยื่นถ้วยให้น้อง น้องก็จะรับขนมถ้วยนั้นไปกินโดยที่น้องจะหวงถ้วยนั้นมากแล้วน้องจะไม่สนใจขนมในถุงของหนูอีกเลย นะครับ น้องก็ได้กินด้วยหนูก็ได้กินด้วยแต่ถ้าหนูให้ไปทั้งถุงรับรองว่าหายวับไปกับตา หนูก็จะไม่ได้ขนมถุงนั้นกลับมากินอีกเลยเพราะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการแบ่งออกเป็นสองกองให้น้องกองหนึ่งให้เรากองหนึ่งแบ่งกันกินแบบนี้ นะครับสุดท้ายครับอันที่สี่ครับ ทำไมต้องกอดโตแล้วมันเขินอ่าทุกวันนี้พ่อแม่ยังกอดหอมนักเรียนอยู่ไหมครับ เหตุผลที่ท่านยังกอดยังหอมนักเรียนอยู่ก็เพราะว่าท่านยังรักอยู่ยังเอ็นดูอยู่ นักเรียนครับพ่อแม่กอดเราไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องไม่ดีเขารักเราครับถ้าเขาไม่รักนักเรียนนะเขาไม่ ประคบประหงมนักเรียนจนอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบอยู่ทุกวันนี้หรอก นะครับเขาปล่อยนักเรียนตายไปตั้งแต่อายุหนึ่งวันสองวันแล้วนะครับนักเรียนโตมาถึงป่านนี้ได้แสดงว่าเขารักท่านรักครับ นะครับเพราะฉะนั้น ท่านให้ท่านกอดไปเถอะ จะอายุเท่าไหร่ก็กอดท่านได้พ่อแม่นะครับคือ พระประจำบ้านคือพระประจำตัวนักเรียน กอดไปเถอะครับกอดยังไงก็ไม่ดูน่าเกลียด อย่าไปคิดว่าเราโตแล้วการกอดคือสิ่งที่ไม่ดีไม่จริงครับ กอดท่านทุกวันยิ่งดีหอมท่านทุกวันยิ่งดีบอกรักท่านทุกวันยิ่งดี นะครับเพราะอีกหน่อยพอนักเรียนโตไป นักเรียนมีครอบครัวนักเรียนมีแฟน นักเรียนก็จะไปกอดแฟนแทนไม่กอดพ่อกอดแม่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ ยังกอดได้หอมได้ทำไปเถอะครับไม่เสียหายอะไรหรอก นะครับเชื่อครูต้อมนะครับอย่าไปคิดว่ามันเขินมันอาย นะครับ ถ้ากลัวเขินกลัวอายก็กอดอยู่ที่บ้านก็ได้ไม่ต้องออกไปกอดกันข้างนอก นะครับก็ไม่มีใครเห็นเราก็รู้กันแค่ในบ้านแค่นั้นเองนะครับ ลองดูนะฮะ คำถามครับ นักเรียนเคยเกิดความขัดแย้งในครอบครัวบ่อยครั้งเพียงใด นะครับบางบ้าน อาจจะขัดแย้งกันทุกวันเลยทะเลาะกันทุกวันเลยโอ้ยเลิกเรียนไปกลับบ้านไปนั่งมองพ่อแม่ทะเลาะกันอีกแล้ว อย่างเงี้ยบางบ้านไม่เคยเลยพ่อแม่รักใคร่ปองดองกันดี นะครับก็ครูต้อมก็ไม่ถามแล้วกันเนาะว่าบ้านใครเป็นยังไงนะครับแต่ครูต้อมก็ แนะนำไว้นะครับว่าความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรอก นะครับยิ่งเกิดในครอบครัวด้วยยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น นะครับ นักเรียนคิดว่าสิ่งใดเป็นสาเหตุของความขัดแย้ง นะครับสิ่งที่เป็นสาเหตุของความขัดแย้งก็คือความชอบที่แตกต่างกันความคิดที่แตกต่างกัน นะครับความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับย่อมเป็นสาเหตุของความขัดแย้งทั้งสิ้นแต่นักเรียนรู้ไหมครับว่าในสังคมประเทศไทยนะครับ สาเหตุหลักของความขัดแย้งในครอบครัว ไม่ได้เกิดจากความคิดไม่ได้เกิดจากความชอบไม่ได้เกิดจาก ความไม่เข้าใจกันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ เกิดจากสุราครับเกิดจากเหล้าครับ เวลานักเรียนกินเหล้านะครับนักเรียนต้องกินกับคนที่นักเรียนรู้จัก ตั้งวงกินเหล้าเนี่ยในวงนั้นก็จะมีแต่คนที่รู้จักกันคนที่สนิทกันคนที่คุยกันถูกคอคนที่ ชอบในเรื่องเดียวกันเราถึงจะไปตั้งวงกินเหล้ากันได้ถูกไหมครับ เป็นญาติพี่น้องกันก็ตั้งวงกินเหล้ากันเพราะมีความสนิทชิดเชื้อกันอยู่ แต่พอเมาเท่านั้นแหละครับญาติพี่น้องก็ไม่เอาแล้วครับยิงกันตายฆ่ากันตายทะเลาะวิวาทกันพอเหล้าเท่านั้นแหละครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความขัดแย้งนะครับ อยู่ที่ เวลานักเรียนเมาพอเมาปั๊บ ครอบครัวก็ครอบครัวเถอะพี่น้องก็พี่น้องเถอะไม่สนใจกันทั้งสิ้นแต่ก่อนกินเนี่ยรักใคร่กลมเกลียวกันดี นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุของความขัดแย้งอีกสาเหตุหนึ่งครับผม อ่านักเรียนครับตัวนี้อยากให้นักเรียนจดครับจดทั้งหน้านี้เลยนะความหมายของอ่าความขัดแย้งหมายถึงอะไรเป็นความหมายของการขัดแย้งอยากให้นักเรียนจดเอาไว้นะครับเดี๋ยวครูต้อมให้เวลาจดสักหนึ่งนาทีนะครับจดหน้านี้ไว้เลยเป็นความรู้ติดสมุดเอาไว้ นะครับ ถ้าใครจดไม่ทันนะครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอย้อนหลังได้ในช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวครูต้อมอัพลง YouTube ให้อาจจะเป็นช่วงเย็นแล้วกันเนาะเป็นช่วงเย็นเดี๋ยวครูต้อมอัพลง YouTube แล้วครูต้อมจะ ส่งลิงก์ให้ในกลุ่มใหญ่นะครับ ความหมายของการขัดแย้งก็คือการมีความรู้สึกความคิดเห็นหรือ ความเข้าใจ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่สอดคล้องหรือไม่ตรงกับอีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่พอใจอาจนำไปสู่การทะเลาะวิวาทได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่ตรงใจเราอะนะครับไม่ตรงใจเราหรือ ความเห็นไม่ตรงกันเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นมาได้นะครับ ตอนแรกอาจจะเริ่มต้นจากในใจ นะตอนแรกอาจจะเริ่มต้นจากในใจก็คือเฮ้ยฉันรู้สึกไม่ชอบฉันรู้สึกไม่โอเคอ่ะเริ่มแบบไม่สบายใจเริ่มขัดใจ แต่พอสักพักหนึ่งมันก็ระเบิดออกมาจากภายนอกก็คือเริ่มมีการ ด่ากันเริ่มมีการ พูดกันโดยใช้คำที่รุนแรงนะครับ พอด่าการพูดกันโดยใช้คำที่รุนแรงสักพักหนึ่งก็เริ่มใช้กำลัง นะครับใช้กำลังชกต่อยตบตี และสุดท้ายก็ถึงขั้นใช้อาวุธ นะความรุนแรงก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่มีการใช้อาวุธนั่นแหละครับคือสิ่งที่อันตรายเพราะเวลาคนเราโมโหคนเราทะเลาะวิวาทกันเนี่ย ขาดสติยั้งคิด ในมือมีมีดครับก็แทงเข้าไปครับสิบกว่าแผลแทงไม่ยั้งเลยจนกว่าจะสะใจ โดนแทงไปเป็นสิบสิบแผลเนี่ยมันก็ไม่รอดนะครับมันก็ตาย นะครับเพราะฉะนั้นพอคนเรามีอาวุธในมือเนี่ยแล้วยิ่งโมโหด้วยยิ่ง การทะเลาะวิวาทกันเนี่ยยิ่งอันตราย นะครับต้องระวังนะครับ อ่าเดี๋ยวจดไม่ทันก็เว้นพื้นที่เอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นครูต้อมอัพวิดีโอให้แล้วจะส่งลิงก์ให้นะครับ สาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัวครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ การใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมหรือหยาบคายต่อกัน นักเรียนอาจจะเคยได้ยินเนาะพ่อแม่ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมหรือคำพูดที่หยาบคายเนี่ย นะครับต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในครอบครัวได้นะครับ ทางแก้ก็คือ ต้องลดอุณหภูมิคำพูดนะครับอย่าเสียงสูงเสียงต่ำจนเกินไปนะครับใช้คำพูดให้มันซอฟต์ๆนะครับเวลาพูดออกไปแล้วเนี่ยเราแก้ไขคำพูดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง คิดก่อนที่จะพูดออกไปอย่าใช้แต่อารมณ์นะครับ ต่อมาครับ คือการแสดงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวการแสดงพฤติกรรมเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ มองว่าเป็น เป็นความก้าวร้าวเป็นความขัดแย้ง นะครับเหมือนอย่างที่คุณต้อมยกตัวอย่างว่าเวลานักเรียนจะอธิบายเหตุผลในสิ่งที่นักเรียนทำเนี่ย นักเรียนลองลดพฤติกรรม นะแต่ว่าให้มันซอฟต์ลงใช้คำพูดใช้พฤติกรรมใช้การแสดงที่มันซอฟต์ลง นะครับอาจจะยกมือขึ้นมาไหว้ก่อนแล้วบอกว่าหนูขออธิบายหน่อยนะ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้แทนที่เราจะพูดสวนเข้าไปตอนที่ท่านกำลัง สั่งสอนเราอยู่นะครับ ต่อมาครับ สมาชิกในครอบครัวไม่พูดคุยกันต่างคนต่างอยู่ทำให้เกิดความเหินห่าง อันนี้หลายบ้านอาจจะเป็นนะฮะโดยเฉพาะบ้านที่มีขนาด ครอบครัวที่ ใหญ่นิดนึงหรือว่ามีฐานะทางบ้านดีก็คือบ้านค่อนข้างใหญ่ นะครับบางบ้านเนี่ยมี ทีวีในห้องครัวมีทีวีในห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนของแต่ละคนก็จะมีทีวีประจำ ห้องห้องเลย พอแต่ละคนเข้าบ้านปุ๊บก็เข้าห้องใครห้องมัน ดูทีวีห้องใครห้องมัน ทำให้มันไม่เกิดกิจกรรมหรือมันไม่เกิดความสัมพันธ์กันในครอบครัว นะครับต่างคนต่างกินข้าวต่างคนต่างดูทีวีห้องใครห้องมัน นะครับ วิธีการที่ดีเนี่ยนักเรียนลองดูก็ได้นะ ชวนทุกคนมากินข้าวพร้อมๆกัน กินข้าวเสร็จชวนทุกคนไปดูทีวีห้องรับแขกพร้อมๆกัน อ้างก็ได้ว่าประหยัดไฟ นะอ้างก็ได้ประหยัดไฟหรืออ้างไปก็ได้มาช่วยสอนการบ้านหนูหน่อยให้พ่อแม่มาช่วยสอนการบ้านหนูหน่อยมาดูทีวีห้องเดียวกัน นะครับเพื่อให้เขาเนี่ย ออยู่นะครับอยู่ด้วยกันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันรู้สึกแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าต่างคนต่างเข้าห้องส่วนตัว อันนี้ไม่เกิดการคุยกันก็จะทำให้เหินห่างนะครับ การทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวเป็นประจำนะครับอันนี้เรื่องปกติอยู่แล้วว่าการทะเลาะเบาะแว้งย่อมเป็นสาเหตุของความขัดแย้งแน่นอน นะครับ อย่างที่คุณต้องบอกว่าบางวันกลับบ้านไปก็ได้ยินเสียงพ่อกับแม่ทะเลาะกันก่อนเลย บางทีพ่อกับแม่ทะเลาะกันพ่อออกจากบ้านไปสามวันค่อยกลับมาบ้าน กลับมาบ้านได้ไม่ถึงวันอ้าวทะเลาะกับแม่อีกแล้วออกไปอีกแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีกิจกรรมทำร่วมกันครับเพื่อลดการทะเลาะเบาะแว้งกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันได้ง่ายๆเลยก็คือทำงานบ้าน ทำกับข้าว ดูทีวีสอนการบ้านลูกเล่น กับลูกอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ที่ทำให้คนในครอบครัวเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันจะสามารถลดความขัดแย้งลงได้นะครับ การมีความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วใช้อารมณ์แก้ปัญหา นะครับเราจะต้องระวังเรื่องอารมณ์ สังเกตว่าอารมณ์เนี่ยจะมาเป็นหลักนะครับถ้าเมื่อไหร่อารมณ์มันระเบิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะควบคุมยาก นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักควบคุมอารมณ์อย่าใช้อารมณ์อย่างเดียวเราต้องใช้เหตุผล นะครับไม่ว่าจะแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้แต่อารมณ์ไม่ได้ต้องใช้เหตุผล นะครับเข้ามามีส่วนร่วมแล้วต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี นะครับ ครูต้องถามนักเรียนอย่างนี้ครับว่า ระหว่างอารมณ์กับเหตุผลนักเรียนคิดว่าสิ่งใดสำคัญกว่ากันครับ อ้าวคนส่วนใหญ่จะตอบว่าเหตุผล แต่ครูต้อมจะบอกแบบนี้ว่ามันสำคัญเท่ากันครับนักเรียน คำว่าอารมณ์ในที่นี้นะครับไม่ใช่อารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์รุนแรง คำว่าอารมณ์ในที่นี้หมายถึงนักเรียนต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ เมื่อนักเรียนควบคุมอารมณ์ได้แล้วแล้วนักเรียนใช้เหตุผลมาใช้ร่วมกับการควบคุมอารมณ์ของนักเรียน จะทำให้การแก้ไขปัญหาของนักเรียนมันราบรื่นมากแล้วมันก็ประสบความสำเร็จง่ายๆ เหมือนอย่างที่ครูต้อมบอกว่า ถ้านักเรียนใช้แต่เหตุผลแต่นักเรียนคุมอารมณ์ไม่ได้พ่อแม่ก็จะบอกว่านักเรียนเถียงใช่ไหมครับ นักเรียนต้องใช้อารมณ์มาควบคุมด้วย นะครับต้องสำรวมกว่านี้ต้องใช้คำพูดที่ซอฟต์กว่านี้แล้วบอกเหตุผลท่านไปท่านก็จะมองว่าโอ้นักเรียนมีเหตุผลนักเรียนกำลังอธิบาย ท่านก็จะฟังแต่ถ้านักเรียนจะใช้แต่เหตุผลแต่อารมณ์นักเรียนพุ่งปี๊ดเลย เสียงสูงเสียงดังใส่พ่อแม่เลยเขาก็มองว่าหนูเถียงแน่นอน เพราะหนูไม่รู้จักควบคุมอารมณ์โอเคไหมครับใช้สองอย่างนี้ร่วมกันนะครับ หากนักเรียนเคยเกิดความขัดแย้งในครอบครัวเรื่องใดเกิดขึ้นเป็นประจำ อันนี้ก็ตอบยากเนาะเพราะแต่ละครอบครัวเนี่ย อาจจะ เกิดไม่เหมือนกันบางครอบครัวเกิดจากความ พ่อแม่ไม่ไว้ใจกันพ่อมีกิ๊กหรือเปล่าแม่มีกิ๊กหรือเปล่าอะไรแบบนี้อันนี้ตอบยากว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวเป็นประจำคือเรื่องอะไร นะครับก็เอาเป็นว่านักเรียนลองไปดูที่บ้านของนักเรียนแล้วกันว่านักเรียนพ่อกับแม่ของนักเรียนเนี่ยทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร หรือเกิดความขัดแย้งกันในเรื่องอะไรเป็นประจำ ถ้าเรารู้แล้วว่าเขาขัดแย้งกันเรื่องอะไร เราลองพยายามหาอะไรมาทำให้เขาไม่พูดถึงเรื่องนี้ หรือลอง ทำยังไงว่าไอ้เรื่องที่มันทำให้เขาขัดแย้งกันเป็นประจำเนี่ย มันจะกำจัดออกไปได้ยังไงเรื่องนี้เขาจึงจะไม่ได้ไม่ทะเลาะกัน นะครับลองดูนะครับ สรุปบทเรียนในวันนี้ครับ การอยู่ร่วมกันสามารถเกิดความขัดแย้งได้เสมอครับ แต่ควรมีวิธีแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง เรียนรู้ที่จะปรับตัวรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ใช้เหตุผลและเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะครับถ้าเราสามารถ ปรับตัวนะครับและใช้เหตุผลเป็นหลัก เราก็จะสามารถอยู่ในสังคมและก็ลดความขัดแย้งลงได้ นะครับเพราะในปัจจุบันในชีวิตของเรามันไม่มีอะไรหรอกครับที่เราจะ สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง มันไม่มีอะไรที่เราจะชอบเหมือนกับคนอื่นไปซะทุกอย่าง นะครับเราต้องรู้จักการปรับตัวถ้าส่วนใหญ่เขา บอกว่าเขาต้องการสิ่งนี้แต่เราไม่ชอบ เราก็ต้อง ยอมรับในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เลือกถ้าเราไม่ชอบจริงๆเราก็ต้องเลี่ยงออกมาโดยการที่เราไม่เข้าไปอยู่ในจุดที่เราไม่ชอบ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ การ ที่เราสามารถลดความขัดแย้งในครอบครัวลงได้ นะครับก็ลองดูนะครับลองเอาไปปรับใช้กับครอบครัวของนักเรียนดูนะครับ